เดินยากกันด้วยทุกคนเหรอ เอาถ่ายก่อน เอาเยอะมา
Sorry ass DJ.
จูสวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอเซนตากันที่ไหนล่ะเมื่อกี้นี้ ไม่บอก
เห็นน้ำนองหมดแล้ว
มันทุกคน วันนี้และเราแล้วว่าน่าจะได้ตัวเติบทุกคน หมายที่เราจะไปวันนี้ก็จะเป็นหมาย
นู่นหัวกลัวก็มี
จริงเหรอ
นั่นนะดูหัวกลัว
ทุกคนไปเทสดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมาแล้วว่ามันจะได้ปลาอะไร แหล่งปลากัดป่าโรงทีมาแลกันที่ว่าจะได้หรือเปล่าเชียงเพลง ไปไหนแล้วที่
นั่นหัวกลัวมี
เห็นมันจ้าว่ายังลูกวัวกันนะ
อันนั้นว่าเดี๋ยว
โอ้ว่ายตัวน้ำมันนี่รวยน้องจ้า ไม่ใหญ่น้องจ้าตัวเล็ก
เป็นฝูงเลยเว้ย
น้ำวันนี้แล้วมันเหยียดว่ายได้ โดดลงไปทักท่วม <laughs> มาเลยที่ มาเลยที่เผื่อพบโอ้น้ำสวยแต่ว่า น้ำสวยด้วยน้ำแรงด้วย ครับผมมาเลยทุกคน เราจะไป แหล่งในตำนาน นี่แต่พบรักตัวผางคิวนะทุกคนโอ้มึงจ้าปลาทั้งเพวันนี้
ขึ้นตรงงาแล้ว
รอนู่ปลาขึ้นไปคอยนุ่งจ่าเลยที่ ตามอะไรที่เพิ่มมีตัวไง น่ามันไวกันเนาะ
น้ำมัน
อ๋อต้นไม้ ป่าทิศอะไรที่
ลงเลยไหม แต่ขึ้นถึงเตะปัน
ขึ้นไปเลยที่ขึ้นไปเลยที่
มีพิษเนาะ
ขึ้นมานี่ได้ตอนแค่นั้นเนาะ เพื่อพบตัวแกมึงจ้ะ
นั่นนะออกมาเลย
ไม่เท่าไร
นี่เด้งโดนนะ
แดงอะไรตัวนี้ ขอร้องขอร้อง ดูทุกคน อ๋อนั่นน่ะไงเพิ่มแก
เริ่มนี้เนี่ยปื
นี่ก็เพิ่มนี่ก็เพิ่ม ถ้าไม่มีก็ไม่เพิ่ม อ๋อนะนั่นนี่อะไรทุกคนฮ่าโผล่ไหม ปลาเมีย
โป้นุ่งโป้นุ่ง
ฮ่าโผล่ตัวนี้เลยได้เนาะ เห็นหลังสวยๆตัวเล็กเองเยอะ ไม่มีวัวน้องไม่มีอะไรใช่ไหมไปไปไป
ลองขึ้นทางบนปื้
เฮ้ย เกือบไปทุกคนเกือบได้ตัวเติบไปทุกคน ไปไปไปต่อไปต่อ เมียหลังท้องสวยนะแต่ว่านะ
น่ามีตัวใหญ่แล้ว
มันขึ้นมาแบบนี้มัน ตัวนั้นสวยแต่น้องแกเนาะ แต่ตัวนี้ก็แค่ได้แต่ว่า
แต่ต้องเอาไปปั้นนิ้วนั่นนะ
ใช่แต่ว่านั่นโอ้ ตัวเดิมเหมือนกันเนาะ เฮ้ย ไอ้เพื่อน ค่อยๆทุกคน ตรงนี้ก็หลังเขียวลงแกเนาะ หล่อเมียน
จมเบือเนาะ
โอ้
<laughs> ปล่อยปลา
ถ้าพอตัวว่าแต่ไม่มือนี่แค่ได้เหมือนกันเนาะ
ปล่อยปลาเป็นจมเบืออย่างเงี้ย
มันคนเนี่ยโอ้นั่นต้นเรื่องแก แต่ว่า
ตัวเล็กเอง
เล็กๆทุกคนมันแกว่าเล็กๆในคนไปต่อ เราต้องหาตัวเติมไปนะทุกคน
นี่เล็งไหนนี่
แรงเด็ด
เล็งในตำนานอย่าบอกเคยไม่เลยกัน
ใช่ แรงเด็ดนี่คือแรงเด็ด เด็ดแค่ไหนมาได้กันเอาเอง อ๋อ เขาถมแก้หมดแล้วจะ
แค่ถึงนี้
แก้ถึงนี้
ว่ามีอยู่ตัวนี่
โอ้โหเขาดักใส่กัน นี่เขาดักป้องไม้แล้ว
ก็ดักป้องไว้แล้ว
ไม่ ตรงนี้เขาดักใส่แล้วเดตรงนี้
รอยดินดักไว้แล้ว
ปลากัดเดทุกคนในรูนี้น่ามีมั้ยเหรอ มันกะ
อะไร
รูนี้มันเห็นว่าน่ามี
อะไรนี่
เดี๋ยวได้ก่อนนะ
ไอ้น้ำสีนี่
สีนี้ก็มีเบนี่มันกะ ขนาดบอกว่าตัวเอง
ก็ไม่ไง
ลงในเลยนี่มันกะเดี๋ยว มาทุกคนมาเทสกันดูเรามาดูปลายทุกคนเออปลายได้ปลายอยู่ดิ
เลยว่าจะพบบอดไหม
มัน
น้ำปันนี้
บัวเช้านี้ บัวทีวันนี้เนาะ ถ้ามีก็สวยเลยเหมือนกัน ถ้าไม่มีก็ดูโมเดี๋ยว
เอาไปเลยบังเอียดทำการเลย
ข้างบนเลยนี่น่ามี ข้างบนนี้ที่มีมันจ้ะที่มีก็ได้ ดีดูดิ
เม็ดหมดเลย
โอ้เกี้ยงเลยเนาะลิงตุ่มเนาะ มันไม่มองจ้ะ
เล่นจนเม็ดหมดเลย
มันไม่ทุกคน
นี่
ไม่ใช่
เหยียด ว่าหยิบด้วย จิ้มเลย ที่ก่อนมีลูกไหม
ตรงนี้ทุกคนเลยที่ลุ้นมัน
ที่ลุ้นมัน มีลูกไหม
เกี้ยงเลยมีลุ้น
ฮ่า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  มีลุ้นมีลุ้น
เกี้ยงวันนี้มีลุ้นหนักเลยว่า มีลุ้นอะไรมั้งจ๊ะ
มีลุ้นนั่น ลำบากก็หยิบหน้าอะไรนี้เลย
ฮะ
ฮ่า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 
มีลุ้นมั้งจ๊ะมีลุ้นสองทีแล้ว
สองทีแล้วสองทีแล้ว สองทีแล้ว สองทีแล้วสองทีแล้ว
ฮ่าเกี้ยงแล้ว
ฮ่าเกลี้ยงเลย
ไปไหนมาแล้วจ๊ะ
เรียบร้อยเลย
คิดมาเลยฮะ
แถวแววเลย
ไปเลย อย่าไปกันเลย พังเกลียวเลยมั้งจ๊ะ
แถวแววเลยทุกคน
ไม่เคยมานานเลยดิ ฮ่า
ลูกเขาไม่เห็นนะ เย่เลย
ไม่เห็นไม่ได้เลยมันต้องเห็นเลย
มัน น้ำสีไฟแรงนิดเดียว
แต่มันน่าไม่จะไม่อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างล่างแน่ทำกัน
เล่นได้ถึงไม่หมดเลย หาลูกสักตัวดิ
ฮ่ามึงจ้า ลุกไปไหนมาเลย ลงในตรงนั้นนี่มึงจ้า ลึกจนได้มึงอย่าลง
ก็ไม่รู้ ก็ผมหมดแล้วทุกคน
น้ำเยอะมากทุกคน
เนี่ย
อะไร
ลูกปลากัดตัวใหญ่เลย
จริงเหรอ
ปลาขิบ
เห็นพอมึงจะตักเองได้เลย
ปลากินปลากัดทุกคน
ไม่รู้
ดูเองปลากินปลากัดแต่ตัวเต็มไหม
ใหญ่เหรอ ใส่ถุงก่อนไหม
ปลากิน
เห็นมึงจะตักทีเดียวได้เลยทุกคน เห็นมึงเห็นตักได้หลายทีไม่ได้ เอาอะไรวะ
เอาลงไล่ๆเลย
ขี้ชั่วนัด
เงียบ
อะไร
ลาว
ปลากินปลากัด จริงเหรอ
เนี่ยตัวใหญ่เลย
ไหน พวกเมีย
นี่ตัวใหญ่เลย
ไหน อ๋อทุกคน มึงจะได้ปลากัดตักให้ดีเลย
เอาเลยบางตัว อยู่ใต้
เอาทุกคนเอาคน
เอาก่อน
นานๆมาที่เนาะ
มัน ใส่น้ำ
หวังจะเจอปลากัดมึงจะล้วง
ล้วงรูฮิปเดียวหรอ
มึงจะใส่ปลาไหม
ไรปลาอยู่ใต้บ่อบางเย็น
ปลาปลอมไหม ทุกคนเนี่ยมึงจะได้ปลากัดไหม
ไม่ปลากัดจริง
นั่นน่ะปลากัดไหมทุกคน ปลากัดตักเลยมึงจะ ล้วงพื้นมึงเหยียบไม่ได้
ล้วงไร นั่นแหละเราไม่ลงน้ำเราว่า ขนาดเราไม่ลง
เหยียดลงนะแต่ว่า มึงเหยียดยังไม่ได้เลยขนาดมึงเหยียดลง
น้ำลึกหน่อย
โอ้ลึกจริงทุกคน เอามึงเหยียดได้ลูกปลากัดแล้วกัน มาเลยทุกคน บังเอียดกับบังจาก็ได้ก่อนเอาเลย แต่ผู้คนแต่มัน โอ้ยโอ้ย
อยู่ครับ
เอาบังเอียดได้แล้วตัวหนึ่ง อะ อันน่ะ รอกบ จะไม่ลงมึงจ้ะ อ่ะ ไหนมึงยังไม่เจอเลยมึงจ้ะ มึงจ่าขี้โจ้ทุกคน ยังไม่เจอเลย เอาลูกปลากิมนี่ เฮ้ย ปลาอะไรไหนเลยที่ทุกคน
อะไรอะ
ปลากิมเหรอ
ปลากินมันตัวใหญ่
กิมเหรอ มันเหรอ รูนั้นเลยมีเรื่องเจอ
เดี๋ยวลูกกูกลัว
จริงเหรอ สรุปปันเบอร์ มีปลาไหมรอยน้ำท่วมนี่มันจะเหรอแต่ว่า น้ำท่วมมากเลยทุกคนเนี่ยรวย จริงเหรอใหญ่แค่ไหน อ๋อ ใหญ่มากไม่ใหญ่มากมึงจ้า ทุกคน มันออกไปทางโน้นทุกคน ปากกาเหรอ อ๋อ จริงเหรอ ไปเลยดิ ไปถุงเลยถุง
ประกาศอองใจ
มาเนอะ ไปถุงเลยถุง หายโป๊จริงไหม เอาเลยถุง จ้ะ
ไปตุ้มก่อนมึงเห็นป่ะ
เงียบไปเลยที่หางไปโป๊จริงไหม เดินยากไปด้วยทุกคนเหรอ
เอา
เอาถ่ายก่อน เอาเยอะมา
เอาไปพู
เงียบรับไปดู
เอาได้
ไม่ตาย โอ้โห สายพันธุ์ในลาวจ้านี่
สายพันธุ์อี
เอาเราไปเลี้ยง เพิ่งเคยเจอกันเจอนี่ หยาบตัวหยาบไปปิดคลิป สรุปอุตสาห์มาทุกคนได้สายพันธุ์ใหม่
อุตสาห์มาเราอุตสาห์ตักหรือ
ได้สายพันธุ์ใหม่
โอ้ยเรียบร้อยละเอียดลงน้ำเคียงขาอ่อนเลย
พอกันแล้วก็เจและตามอะไรก็เหมือนจะไม่ผมเป็นพูดสู้ไหม